ซึ่งทางกองพันปฏิบัติการจิตวิทยานะคะก็ให้ความรู้โควิด สิบเก้า กับสถานศึกษาในพื้นที่ห่างไกล สร้างความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินแล้วก็มาตรการควบคุมโรคของศบค พันเอกระวีพินิจจันทร์นะคะผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีค่ะท่านนำกำลังพลชุดรณรงค์จากหมวดปฏิบัติการจิตวิทยาเฉพาะกิจที่ห้าพร้อมทั้งสื่อดนตรีแล้วก็การแสดงประกอบนะคะสลับกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์ตามแนวโฆษณาประชาสัมพันธ์สมดุลวิถีใหม่รวมไทยสร้างชาติก็เพื่อที่จะนำมาสร้างความเข้าใจกับความจำเป็นของรัฐบาลนะคะในการที่จะต้องมีการยืดอายุการใช้พรกฉุกเฉินออกไปนะคะตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ของศบค แล้วก็มาตรการปลดล็อกในเฟสของรัฐบาลรวมถึงวิธีการป้องกันการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนและการดูแลปฏิบัติตนในความไม่ประมาทการอย่าตกค่ะการใช้ชีวิตแบบปกติใหม่ก็คือ New Normal ตลอดจนช่องทางการรับรู้ข้อมูลข่าวสารให้กับคณะครูนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษานะคะก็จะหมุนเวียนไปตามสถานศึกษาต่างๆที่อยู่ห่างไกลละค่ะของอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีเหล่านี้นะคะโอกาสเดียวกันนี้ค่ะพี่ๆทหารนะคะเขาก็ยังได้นำหน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะขนาดเล็กสำหรับเด็กๆนั่นแหละค่ะก็ตัดเย็บโดยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษไปแจกให้กับน้องๆด้วยนะคะเพราะว่าหลายคนซื้อมาเป็นแบบของผู้ใหญ่
ครับ
ใส่แล้วมันก็ตกใส่แล้วมันก็ตกนะคะเอาแบบน้องของน้องๆหนูๆไปใส่ดีกว่านะคะก็เพื่อเป็นการป้องกันในส่วนของฝุ่นละอองแล้วก็ป้องกันเชื้อไวรัสได้ด้วย
อืม นี่นะมีท่าเต้น ล้างมือ <laughs> นะครับ
<laughs> เจ็ด